อะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ โรงพยาบาล ที่หมอบัวลำพู ตอนนี้ปองกำลังดูปลาอยู่
อือหือ
เราก็ต้องดูปลานะว่ามันจะมีปลาหรือจระเข้หรืองูหรือปลาฉลาม
อือหือแล้วเจออะไรมั่งครับ
เราต้องดู ถ้าเราตกน้ำไปเสียชีวิตไหมล่ะ ท่านผู้ชมบอกหน่อยตกลงไปจะเสียชีวิตไหม
ไม่เหลือหรอกครับ
เชิญ ทุกท่านเจอแม่พิงนะคะแม่พิงครับสังเกตเห็นอะไรในน้ำไหมว่ามีปลาหรือจระเข้หรืองูหรือสัตว์ที่มันอยู่ในน้ำ
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่เห็นต้องประกาศว่ามีใครตกน้ำไหม
อืมเด็กๆเวลามาเที่ยวแบบนี้ต้องระวังนะไม่ใช่ว่าเดินดุ่ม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 ลงไปในน้ำนะ
ท่านผู้ชมลองดูว่าจะตกหรือไม่ตก
ตกแน่นอนเนี่ยเด็กเสื้อแดงนี่ตกแน่นอน <laughs> โอเค
เสื้อแดงตก และเสื้อแบบนี้ไม่ตก
เสื้อแบบนี้ไม่ตกหรอกเพราะว่าเป็นเด็กฉลาดมากๆไหนเดิน
ถ้าหญ้าไหนไม่สมบูรณ์ก็ต้องไม่ต้องลงไปในน้ำ
อือหือ
ถ้าหญ้าแบบนั้นมันจะลึกและมันจะมีจระเข้
โอเค ขณะนี้เรายืน
ท่านผู้ชม
พี่ปอน
เห็นอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่าครับ
ขณะนี้เรายืนอยู่ที่ไหนกันครับ โรงพยาบาลอะไรครับ
ท่านผู้ชม เห็นสังเกตอะไรอยู่ในน้ำเปล่าครับ
เอาใหม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ โรงพยาบาลอะไรครับ
อยู่ โรงพยาบาล ที่หมอบัวลำพู
อือหือ
คุณสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าครับกำลังว่ายน้ำอยู่ สังเกตดู ตัวอะไร
ตัวแมงง่องแง่งครับ
ตัวแมงง่องแง่ง
<laughs>
ท่านผู้ชม ดูใช่ตัวแมงง่องแง่งไหม ท่านผู้ชมดูก่อน
มันคือแมงง่องแง่งแล้วก็ แมงมุมน้ำ
แมงมุมน้ำครับ
แล้วก็ แมงระงำ
ใช่ครับ เราลองไปดูที่อื่นดูครับว่ามีเป็ดหรือไม่มีเป็ด ท่านผู้ชมจบเลยนะครับเรื่องนี้ครับ
<laughs> สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
หันหน้ามาดีๆครับ
ไปดูเรื่องอื่นก่อนว่า
พอแล้วกลับมาได้แล้ว <laughs> ไปเป็นปานไปตามพี่ปอนกลับมาลูก แม่เล็กรอนานแล้วปะ